สวัสดีครับผมจิ KRC ครับวันนี้เราอยู่กันที่ปัทวีจังหวัดจันทบุรีนะครับเราอยู่ในสวนทุเรียนของคุณเจนะครับคุณเจนะครับมีสวนทุเรียนอยู่ประมาณสี่สิบไร่นะครับซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่มีอายุนะครับแบบนี้นะครับแบบที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ประมาณสามสิบไร่นะครับแล้วก็อีกสิบไร่เนี่ยเป็นสวนทุเรียนใหม่นะครับซึ่งคุณเจตัดสินใจที่จะซื้อโดรนเกษตร DJI Agras T ห้าสิบ ติดตั้งระบบหัวฉีดสี่หัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคุณเจสั่งซื้อเสา RTK เพื่อความสะดวกและความแม่นยำในการฉีดพ่นครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการส่งและสอนการใช้งานที่สวนของคุณเจเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ และในขั้นตอนแรกนะครับเรามาถึงที่สวนเนี่ยนะครับเราจะทำการสำรวจลักษณะของสวนลูกค้าก่อนนะครับว่าลักษณะของสวนลูกค้าเนี่ยนะครับการปลูกต้นเนี่ยเป็นอย่างไรเป็นแถวเป็นแนวยังไงนะครับในส่วนของริมแดนนะครับมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นทุเรียนที่มีความสูงกว่าต้นทุเรียนเนี่ยอยู่ที่จุดไหนบ้างนะครับนอกจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่า ต้นบางต้นนะครับมันตายนะครับแล้วเขาก็ทำการปลูกแซมใหม่ ซึ่งต้นนี้แหละนะครับมันจะทำให้เส้นทางการบินเนี่ยมันยุบลงนะครับเราก็จะทำการแก้ไขเส้นทางการบินให้ลูกค้าภายหลังนะครับพอเราเดินสำรวจ สวนของลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำการปล่อยโดรนครับ DJI Mavic สาม Enterprise RTK นะครับ ทำการถ่ายภาพบริเวณสวนทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะนำภาพ ความละเอียดสูงเนี่ยมาเข้าโปรแกรม DJI Terra และทำการประมวลผลเส้นทางการบินแบบสามมิติให้ลูกค้าต่อไปครับ
วิธีตั้งเสา
ครับ
เสา อาร์ ที เค คือให้ระดับน้ำเนี่ย มันตรง
อืม
อ่าแค่นี้ก็ตรงก็พอละ
เม็ดน้ำ
ใช่ครับ
เม็ดอากาศ
ส่วนขาเราก็กางไว้อ่าเหยียบลงให้มันแบบแน่นนิดนึงอะไรมาครับ
ให้มันกระชับนะ
เพราะว่าเสาเนี่ยเวลาเราตั้งแล้วเนี่ยระหว่างทำงานเนี่ยห้ามขยับอ่าจนกว่าว่าเราจะทำงานเริ่มใหม่ เริ่มขีดขั้นตอนใหม่หมดเลยเราถึงขยับได้ พอตั้งเสร็จปุ๊บเวลาเราเปิดกดค้างไว้ให้พัดลมพัดลมดังปื๊ด
นี่คือทำงานต้องรอไฟเขียวติดหมด
ใช่ครับไฟเขียวติดหมดใช่ครับ
ทั้งสามอัน
ทีเนี้ยพอใช้ไฟเขียวติดโหมดปุ๊บตัวเนี้ยมันก็มาขึ้นโหมด อ่าเราอยู่ที่โหมดที่ห้ามันจะจะกระพริบอยู่ที่ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่แบตก้อนหนึ่งก็บินได้อยู่ประมาณสามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมง แบตมือถือเหมือนกันมือถือแบตมือถือจะอยู่ประมาณสามชั่วโมง แบตตัวเนี้ยกับมือถืออะเอ้ยกับไม่ใช่มือถือ
รีโมท
รีโมทมันจะใช้ด้วยกันได้
คือเซตนี่มันก็อยู่ยาวอย่างนี้เลยเราไม่ต้องเซตทุกครั้งนะ
ใช่ครับ ใช้ใช้ครั้งแรก ครั้งต่อไปแล้วก็มาเปิดเปิดใหม่แล้วก็ให้มันรอไฟสีเขียวให้
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะย้ายแปลงไปอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ไม่ห่างกันมากนะครับแต่ว่า เหมือนมีสวนอื่นคั่นนะครับเราก็เลยต้องต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับลูกค้าก็พาเรานั่งซุปเปอร์คาร์ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแปลงที่สองนะครับลักษณะแปลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ เมื่อเราได้เส้นทางการบินแบบสามมิติจากโปรแกรม DJI Terra เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะให้ลูกค้าดูนะครับว่าเส้นทางการบินขอบเขตต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมหรือยังดีหรือยังนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการยิงเส้นทางการบินนะครับ ออนไลน์นะครับผ่านคลาวด์ของ DJI เนี่ยเข้าไปที่รีโมทของลูกค้า และทีมงานก็จะทำการสอนลูกค้าใช้งานนะครับทำการบินพร้อมกับสอนว่าในขั้นตอนไหนลูกค้าจะต้องระวังอะไรบ้างนะครับให้ความสำคัญกับขั้นตอนอะไรบ้างและจะอยู่กับลูกค้านะครับจนกว่าลูกค้าจะมีความมั่นใจในการทำงาน สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโดรนเกษตรนะครับฉีดพ่นสวนทุเรียนนะครับไฮเทคแบบนี้นะครับสามารถติดต่อ KRCSHOP ได้ที่ ไลน์ แอดนะครับใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า สอง ติดตามเราได้ที่ Facebook KRCSHOP YouTube KRCSHOP และ TikTok KRCSHOP และอย่าลืมนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่โซนระยองจันทบุรีและตราดนะครับใครที่สนใจโดรนเกษตรนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมช็อปของเราได้ที่ KRCSHOP สาขาแกลงระยองที่แยกบ้านนาบายพาสอำเภอเมืองแกลงได้เลยครับ